ขอกราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะ กับอาจารย์แบงค์นะครับ ในช่อง YouTube ช่องนี้เลย ครูแบงค์ สอน ปฏิบัติธรรมนะครับ ธรรมะในเรื่องนี้ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะนะครับ แนะนำแนวทาง สอนการปฏิบัติเจริญกรรมฐาน ตามแบบหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี การนั่งกรรมฐานก็จะทำให้เราแก้วิบากกรรม ในชาติปัจจุบันนี้ได้ ในภพต่อไปก็ชาติต่อไปก็ไม่ต้องมีวิบากกรรมอีกต่อไป คือแก้กรรมให้หมดในชาตินี้ เลยนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็กรรมฐานที่พูดเนี่ย รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคเบาวงเบาหวาน โรคมะเร็งโรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งเป็นโรคเกี่ยวกับ ประสาท สมัยเนี้ยเป็นยุค ห้าจี นะครับ เป็นยุค ห้าจี แล้วคนก็สามารถที่จะเป็นได้ อาจารย์ก็จะนำธรรมะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันและธรรมะจากหลวงพ่อวิริยังสิริธโลมารวมกัน ซึ่ง นั่งนั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ยเพื่อให้เกิดพลังจิต เพื่อจะได้รักษาโรคที่เกี่ยวกับโรค ห้าจี ได้ โรคที่คนเป็นกันก็คือโรคประสาท เมื่อสมองมันใช้งาน มันใช้งานจนมากจนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้พักผ่อนนะ มันก็จะพาให้เราเนี่ยเป็นโรคความดัน โรคความดันมันเกิดจากความคิดความเครียด ที่ไม่รู้จักปล่อยละปล่อยวางนะครับ เวลาที่เราจะนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานเนี่ย เราจะต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ หากศีลห้าศีลห้าของเราเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ มันไม่มีกำลังไง พอมันไม่มีกำลังกรรมฐานมันก็เจริญก้าวหน้าไม่ได้นะครับ ให้เราหาห้องที่สงบ ไม่มีคนมาวุ่นวาย ไม่มีคนมาเพ่นพ่าน ไม่มีเด็กมาวุ่นวายมารบกวนนะครับ ให้เรานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ปรับท่านั่งแบบสบายๆ นั่งตัวตรง แบบที่ไม่ต้องนั่งตัวเกร็ง คือไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าให้นั่งตัวตรงก็นั่งตัวตรงแบบนี้ไม่ใช่ ต้องนั่งแบบสบายที่สุดโดยที่ว่าเราไม่ต้องเกร็ง หลับตาลงเบาๆ โดยที่เราไม่ต้องไปบีบเปลือกตา สำหรับประสบการณ์ของอาจารย์ที่นั่งเนี่ย คือไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจเข้าออกเลยนะ หน้าที่ของเราคือพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกไป อาจจะบริกรรมอย่างนี้ก็ได้ หายใจเข้าหายใจออกสัมมาอรหังก็ได้ หรืออาจจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้ เอาตามแต่ละบุคคลที่จะถนัดตามละจริต ซึ่งบางครั้งนะฮะ บางครั้งเนี่ยเราไปเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกท่านเนี่ย ท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วแหละปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละพอเราเห็นพระอาจารย์องค์นี้สอนสัมมาอรหังเราก็สัมมาอรหังตาม สอนพองยุบเราก็พองยุบตาม แต่มันไม่ถูกกับจริตเรามันก็จะพาให้ เราตามสภาวะจิตไม่ทัน พาให้จิตตกนั่นเอง นะ หน้าที่ของเราก็แค่พิจารณาดูลมหายใจเข้าออก ตามแบบที่อาจารย์นั่งอาจารย์ไม่ได้ภาวนาอะไรเลย ลมหายใจไหลไหลเข้าไหลออกสั้นเรามีสติรู้ ลมหายใจไหลเข้าไหลออกยาวเรามีสติรู้ พิจารณาดูลมหายใจไหลเข้าไหลออกตามความเป็นธรรมชาตินะ โดยที่เราไม่เข้าไปแทรกไปแซง โดยที่เราไม่ไปบีบบังคับ บางสำนักบอกว่าต้องไปเพ่งลมหายใจอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะพาให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ พาให้หลงในสมาธิหลงในสมถะได้นั่นเอง หูได้ยินเสียงนะให้เรามีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง เราก็ไม่ไปยินดีไม่ไปยินร้ายนะ การเจริญอานาปานสติก็คือการเจริญสตินั่นแหละอยู่กับลมหายใจเข้าออก ขณะเรานั่งเราไปเรารู้สึกปวดทุก ทุกขเวทนาเกิดขึ้นปวดเมื่อยเกิดขึ้นอาการทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะว่ามันบีบบังคับไม่ได้ ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่าที่มันสั่งการบีบบังคับไม่ได้ ไม่สามารถสั่งให้มันดับได้นะเพราะว่ามันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง ก็ให้เราพิจารณาตามสภาพความเป็นจริง ของทุกขเวทนาเนี่ย ดูไปว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงให้เราพิจารณาไป พิจารณาไปเรื่อยๆอาการทุกขเวทนามันก็จะอยู่ได้ไม่นานมันก็ดับไป แต่ก่อนนั้นน่ะเราอาจจะมีอาการปวดหัว จากอาการ เป็นไมเกรนหรือเป็นความดัน พอเรามาเจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะดีขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่าพลังจิต พลังจิตก็มาจากจิตที่มันฝึกมาดีแล้วนั่นเอง ตามแบบหลวงพ่อวิริยังศิรินทโล ขณะที่เรานั่งไปใจเราไปคิดถึงบุคคลที่จากเราไปอันเป็นที่รักของเรา ปู่ย่าตายายก็ดี พี่ชายน้องสาวก็ดี ให้เรามีสติรู้ทัน ไม่ไปยินดีร้าย ขณะที่เราคิด วิญญาณไปตั้งอาศัยที่สัญญาคือความคิด หากว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันสังขารก็ไปปรุงแต่ง พาให้ใจเศร้าหมอง เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่ง หน้าที่ของเราคือรู้ทันความคิด ดูว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไง อาการทุกขเวทนาหรืออาการความคิด ก็เกิดได้ไม่นานมันก็ดับไป นะอย่างเราโลภเราก็โลภชั่วคราวแล้วก็ดับไป เรานั่งไปนั่งไปรู้สึกเย็นสบายความโล่งเบาสบายเกิดขึ้น เย็นซาบซ่าเกิดขึ้นเขาเรียกอารมณ์ปิติอารมณ์สุข ก็ให้เรามีสติรู้ทันไม่ไปยินดีร้าย ถ้าเราไปยินดีมันก็จะเกิดโมหะครอบงำพาให้หลงในสมาธินั่นเอง เวลาที่นักปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมจนสำเร็จความเป็น ปฐมฌานแล้ว ทุกท่านสามารถสำเร็จปฐมฌานได้ทุกคน ก็จะสามารถใช้พลังจิตตรงนี้ ไปรักษาบุคคลอันเป็นที่รักได้ ขณะที่อาจารย์ลืมบอกขณะที่เรากำลังเจริญอานาปานสติอยู่เราจะต้องนึกถึงฐานจิตของเราฐานใดฐานหนึ่ง นะ หน้าผากก็ได้หัวใจก็ได้กลางท้องก็ได้ แต่สำหรับอาจารย์คือกลางท้อง ประมาณนี้ ขณะที่เรากำลังเจริญกรรมฐานอยู่ ให้เราตั้งนะโมสามจบ นึกถึงแสงบุญออกที่หน้าผากตามคำสอนหลวง หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี นึกถึงแสงบุญออกที่หน้าผากของเรา ตั้งจิตอธิษฐานว่าดังนี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ไปให้เจ้ากรรมนายเวร ของมารดาบิดาของข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้าลูกหลานข้าพเจ้า มีชื่ออะไรเราก็กล่าวไป เจ็บป่วยเป็นโรคอะไรเราก็กล่าวไป เมื่อท่านได้รับบุญกุศลนี้แล้ว หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านทั้งหลายอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลนี้แล้วจงอโหสิกรรมให้แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้เป็นต้นไปเทอญ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยเมื่อก่อนนั้นนะเขามาปฏิบัติกับอาจารย์มาปรึกษากับอาจารย์ คุณป้าคนนั้นแก่แล้วอายุหกสิบกว่าแล้วหกสิบสามแล้ว แล้วตอนนี้ปวดขามานาน ปวดขามาหลายปีไม่ต่ำกว่าห้าหกเจ็ดปี พอมาเจริญกรรมฐานกับอาจารย์ไปประมาณสี่เดือนก็เริ่มเดินได้เห็นไหมจึงได้บอกไงว่ากรรมฐานมันแก้กรรมในชาติปัจจุบันนี้นะเมื่อเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมแล้วมันก็จะดีขึ้นนะ ที่เราเจ็บป่วยไม่สบายเขาเรียกว่าโรคกรรมโรคเวร ตามแบบหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเลย พวกกัลยาณมิตรธรรมหรือเป็นพวกแม่ชีมาปฏิบัติอยู่นั่นปวดแข้งปวดขาปวดอะไรต่างๆเป็นความดงความดันดีขึ้น เพราะว่ากรรมฐานมันแก้กรรม ให้หมดในชาติปัจจุบันนี้